ทางพรรคประชาชนบอกว่ารัฐบาลควรจะเสนอในการถอนร่างออกไปก่อนเลยจากการพิจารณา เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยที่จะดีนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานการณ์ประเทศอะค่ะ
จริงๆมันไม่เหมาะอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ จริงๆถ้ามาพิจารณาแล้วก็ ทำให้เรื่องนี้มัน ชัดเจนจบไปเลยให้เราได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นก็อาจจะดีกว่า มาพูดคุยในเชิงของผลว่ามันเป็นผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ แล้วเราก็ ผมว่าเดี๋ยวรอชมแล้วกันครับเพราะผมก็ยังไม่เข้าใจในจุดยืนของพรรคประชาชนเหมือนกัน
จุดยืนของเราชัดเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมว่า ผมชัดที่สุดแล้วนะครับ ไม่น่าจะต้องพูด คือผมมองว่า สำคัญกว่าคำพูดคำแถลงการการกระทำเนี่ยมันชัดเจนที่สุด เราชัดเจนมากๆมาโดยตลอด ในทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องพรบ Entertainment Complex นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนั้นต่อไป
ในเรื่องของการที่ทางพรรคภูมิใจไทยจะไปกระตุกเรื่องของแบบตอนนี้กัญชาเกลื่อนไปหมดเลยอยากจะให้ออกกฎหมายควบคุม แต่ว่าในทางของพรรคเพื่อไทยก็ออกกลับมาเลยว่าจะกลับไปเป็น
ยาเสพติด
ยาเสพติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันไม่ได้เป็นการกระตุกหนวดใครหรือทำอะไรนะครับ เราก็เดินหน้าอย่างที่บอกทำเต็มที่ในแบบที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์สูงสุดต่อไป อันนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับ ผมไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าฝ่ายบริหารจะตัดสินใจยังไง เราก็จะทำเต็มที่ต่อไป แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยเราต้องดูตามสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหาที่ประเทศชาติเผชิญเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเวลา แล้วเราต้องตามให้ทันนะครับ อย่าไปจมอยู่กับอดีต แม้จะมีสิ่งที่ถ้าพวกผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศ แต่วันนี้มันมีอย่างอื่นที่มันเป็นภัยต่อประเทศ หรือเป็นอย่างอื่นขึ้นมาเนี่ยที่สำคัญกว่า เราก็ต้องไปโฟกัสตรงนั้นก่อนนะก็เป็นหน้าที่ของ พวกท่านฝ่ายบริหารที่จะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเจตนาในการปรับตั้ง ปรับครม.ใหม่ แล้วก็ผู้ที่ถูกรับเลือกให้มาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ รัฐมนตรีเนี่ย มีเจตนาที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆหรือไม่ ผมว่าก็แค่นั้นนะครับมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะมาตัดสินเป็นหน้าที่ของประชาชน